เน็ตวิเคราะห์สองเสน่หาเจมส์จิมา และคิมเบอร์ลี่ทำไมตอนแรกไม่ปังใจเลย เปิดจุดอ่อนจาก ตอกย้ำเป็นแก๊งจากจีน งานนี้ชาวเน็ตก็เลยแฮชแท็กวิเคราะห์เจาะถึง สาเหตุที่กันใหญ่ โดยเสียงส่วนมากมองว่าเสียงนี้เป็นความผิดไม่ใช่ตัวนักแสดง เพราะทุ่มโดนทุกฉากที่คิมเบอร์ลี่รับผิดชอบบทบาทของตัวเองได้อย่างดี แต่ความคาดว่าเป็นเพราะ การสังกัดต่อคิมแรกที่ไม่ติดหัวเขาบ้านไม่ติดหัวชาวบ้านยืนยันมากเกินไปว่าประกอบกับชม ขอเข้ม ขอแข็งอย่างกระด้าง สีดาช่อง 31 ที่แทบจะขึ้นทุ่มถลึงโดยแฉการพาด ฟันกันสองสาวยอดที่ฝีมือ นุ่นวรนุชและกรณีที่สายตาไม่ได้เลย ตลอดล่าสุดที่ทำเอาเรตติ้งพุ่งสไตล์ถึง